เว็บไซต์ Anti Fake News Center Thailand ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเปิดเผย 4 เหตุผลไม่ควรติดโควิดโอมิครอนแม้อาการไม่รุนแรง ได้แก่การปล่อยให้ติดเชื้อส่งเสริมให้เชื้อกลายพันธุ์ แพร่กระจายง่ายขึ้น โอมิครอนแม้อาการไม่รุนแรงแต่อาจมีผลต่อสุขภาพระยะยาวหรือลองโควิดได้ ยังมีคนไทยอีกหลายล้านคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเสี่ยงติดเชื้ออาการหนักเสียชีวิตได้ ถ้าหากผู้ติดเชื้อเพิ่มอย่างรวดเร็วอาจจะทำให้ระบบสาธารณสุขรองรับไม่ทัน